เปิดฮวงจุ้ยประตูบ้านเสริมทรัพย์ เสริมความร่ำรวย ดึงดูดพลังดีๆเข้าบ้าน มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ประตูบ้านที่ดีควรเป็นแบบไหน ลองมาติดตามรับชมกันดูนะครับ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะครับ ฮวงจุ้ยประตูบ้านแบบไหนที่ทำให้เงินไหลมาเทมา บทความนี้จะขอแนะนำการจัดฮวงจุ้ยประตูบ้านให้ถูกหลัก เพื่อรับโชคลาภวาสนา เงินทองไหลเข้าบ้าน เสริมความมั่งคั่งร่ำรวยให้กับผู้อยู่อาศัยกันนะครับ ซึ่งการอาศัยอยู่ในบ้านที่มีคุณภาพดี ตกแต่งสวยงาม และเต็มไปด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครัน นอกจากจะสร้างความสะดวกสบายในการใช้ชีวิตแล้ว ยังช่วยให้ท่านและคนในบ้านของท่านมีความสุขมากขึ้นอีกด้วย ซึ่งนอกเหนือจากปัจจัยต่างๆเหล่านั้นแล้ว การจัดฮวงจุ้ยประตูบ้าน หรือฮวงจุ้ยหน้าบ้านให้ดี ยังมีส่วนช่วยในการเสริมความเป็นสิริมงคล ให้แก่ผู้อยู่อาศัยอีกด้วยนะครับ ถามว่าทำไมฮวงจุ้ยประตูบ้านถึงสำคัญ ก็เพราะว่าประตูบ้านนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะเป็นทั้งทางผ่านเอาไว้เข้าออกของคนในบ้าน และใช้รับแขกผู้มาเยี่ยมเยือน ดังนั้นแล้ว การจัดฮวงจุ้ยประตูบ้านให้ถูกหลัก ไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง การจัดวาง และอื่นๆ จะทำให้มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ตัวบ้าน ช่วยส่งเสริมผู้อยู่อาศัย ในเรื่องของการงาน ให้มีความก้าวหน้ามั่นคง เงินทองมั่งคั่งร่ำรวย มีชีวิตอยู่เย็นเป็นสุขได้นั่นเองสำหรับข้อควรรู้ในการจัดฮวงจุ้ยประตูบ้านนั้น เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลกับชีวิต จะมีหลักการจัดวางที่ควรรู้ อย่างเช่นการวางสิ่งของมงคล การทำความสะอาดบริเวณหน้าบ้าน การเลือกสีประตูรั้วบ้าน หรือการเลือกขนาดประตูบ้าน อย่างนี้เป็นต้นนะครับ โดยการจัดฮวงจุ้ยประตูบ้าน ที่สามารถทำได้ง่ายๆ ด้วยตัวท่านเอง ซึ่งให้ผลดีกับท่านและคนในบ้านมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง รั้วต้องโปร่ง รั้วที่ดีนั้นต้องมีความโปร่ง โล่ง ไม่ปิดทึบ และสามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวก เพื่อให้พลังงานเข้าสู่ตัวบ้าน ซึ่งจะเสริมให้ผู้อยู่อาศัย ได้รับแต่สิ่งดีๆ เข้ามาในชีวิตตามหลักฮวงจุ้ยประตูบ้าน สอง หน้าบ้านต้องโล่ง นอกจากรั้วต้องโปร่ง ไม่ปิดทึบแล้ว หน้าบ้านของท่านต้องโล่งด้วยเพราะตามหลักฮวงจุ้ยประตูบ้านนั้น หากหน้าบ้านของเราดูโล่งและสะอาดตา จะทำให้สามารถรับพลังงานต่างๆ เข้าสู่ตัวบ้านได้ดีขึ้น อีกทั้งยังส่งผลดีต่อสุขอนามัยของคนในบ้าน ช่วยเสริมให้สุขภาพแข็งแรง และไม่เจ็บป่วยง่ายนั่นเอง สาม ประตูบ้านกว้าง ใหญ่ และสูง ประตูบ้านนั้นเปรียบเสมือนดวงตาของบ้าน ดังนั้นแล้ว การมีประตูบ้านที่กว้างใหญ่และสูง จะช่วยนำพาความเจริญรุ่งเรือง และความเป็นสิริมงคลเข้ามาสู่บ้าน นอกจากนั้น การที่ประตูบ้านมีขนาดใหญ่มากเท่าไหร่ ตามหลักฮวงจุ้ยประตูบ้าน ถือว่ายิ่งดีเท่านั้นนะครับ สี่ ประตูหน้าบ้านใหญ่กว่าประตูหลังบ้าน หากต้องการรู้ว่าประตูบานไหน เป็นประตูหน้าบ้าน ให้เริ่มดูจากขนาดของประตูบ้านก่อน เพราะตามหลักฮวงจุ้ยประตูบ้านนั้น ประตูที่มีขนาดใหญ่ที่สุด มักจะเป็นประตูหน้าบ้าน ดังนั้นแล้ว ประตูหน้าบ้านที่ดี ควรจะมีขนาดใหญ่ที่สุด เพื่อช่วยเสริมในเรื่องการกักเก็บเงินทอง ทำให้หากทำมาค้าขายอะไร ก็ดีไปหมดนั่นเอง และนอกจากนี้ หากประตูหลังบ้านมีขนาดเล็กกว่าด้านหน้า จะช่วยเก็บเงินอยู่มากขึ้นอีกด้วยนั่นเอง ห้า พื้นที่หลังประตูบ้านต้องปลอดโปร่ง และดูสะอาดตา เมื่อบริเวณหน้าบ้าน และประตูบ้านดูเรียบร้อย และสะอาดแล้ว พื้นที่หลังประตูบ้านก็ต้องปลอดโปร่ง และดูสะอาดด้วยเช่นกัน เพราะหากบริเวณดังกล่าว มีการวางสิ่งของที่ไม่เป็นระเบียบ ดูรก และสกปรก จะเป็นการขัดขวางพลังงานเข้าสู่ตัวบ้าน ทำให้พลังงานในบ้านไหลเวียนได้ไม่ดี และดูยุ่งเหยิงอีกด้วย หก หมั่นทำความสะอาดประตูบ้านให้ดูใหม่อยู่เสมอ การหมั่นทำความสะอาดประตูบ้าน นอกจากจะทำให้บ้านของท่านดูใหม่อยู่เสมอแล้ว ยังเป็นการเสริมฮวงจุ้ยประตูบ้าน เพื่อให้สามารถรับพลังงานที่ดี เข้ามายังที่อยู่อาศัย และช่วยเสริมความเป็นสิริมงคล อีกทั้งการทำความสะอาดประตูบ้านนั้น ยังทำให้หน้าบ้านของท่านดูสวยงาม และยังสร้างความประทับใจให้กับแขกผู้มาเยี่ยมบ้านอยู่เสมอนั่นเอง เจ็ด การใช้สิ่งของมงคลประดับประตูบ้าน นอกเหนือจากการทำความสะอาด และการจัดหน้าบ้านให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว การใช้สิ่งของมงคลประดับประตูบ้าน ก็สามารถช่วยเสริมฮวงจุ้ยประตูบ้านได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น ดอกไม้และต้นไม้มงคล กระดิ่งลม หรือโมบายที่นำโชคลาภเข้าสู่ตัวบ้าน แปด เปิดประตูใช้งานเป็นประจำ การเปิดประตูใช้งานอย่างสม่ำเสมอ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยเปิดรับพลังงานดีเข้าสู่ตัวบ้าน และทำให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก สร้างความรู้สึกปลอดโปร่ง และสดชื่นให้แก่ท่าน และคนในบ้านอีกด้วยนะครับ เก้า เสริมฮวงจุ้ยด้วยไฟประตูเข้าบ้าน บ่อยครั้งที่หลายบ้านมักประสบปัญหาบ้านดูอึมครึม เพราะขาดแสงไฟ ประกอบกับในทางฮวงจุ้ยประตูบ้านเชื่อว่า หากปล่อยหน้าบ้านให้มืดทึบ อาจก่อให้เกิดพลังงานที่ไม่ดีขึ้น ดังนั้นการติดไฟประตูทางเข้าบ้านจะเป็นการเสริมฮวงจุ้ยบ้านและเพิ่มความสว่างได้อีกด้วยนะครับคราวนี้เรามาดูหลักการเลือกสีของประตูบ้านที่ถูกโฉลกตามวันเกิดของเจ้าของบ้านกันนะครับตามหลักฮวงจุ้ยประตูบ้านนั้นการเลือกสีประตูหน้าบ้านที่ถูกโฉลกตามวันเกิดเจ้าของบ้านจะช่วยส่งผลดีดังต่อไปนี้วันอาทิตย์แนะนำให้ทาประตูรั้วบ้านด้วยสีขาวและเหลืองนะครับจะช่วยเสริมโชคลาภและสุขภาพวันจันทร์หากใช้สีเหลืองอ่อนหรือฟ้าอ่อนเป็นสีประตูรั้วหน้าบ้านจะสามารถช่วยเสริมในเรื่องของบริวารและการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้ วันอังคารการทาสีประตูรั้วหน้าบ้านเป็นสีส้มหรือสีเทาจะช่วยเสริมโชคลาภเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทอง วันพุธกลางวันสีประตูรั้วหน้าบ้านที่ส่งผลดีคือสีฟ้าหรือน้ำเงินกลมท่าเพราะช่วยส่งเสริมฐานะความมั่นคงและความมั่งคั่งได้นั่นเองวันพุธกลางคืนแนะนำเลือกสีประตูรั้วด้วยโทนสีชมพูจะสามารถส่งเสริมการเงินและทรัพย์สินได้ วันพฤหัสบดีหากทาสีประตูรั้วหน้าบ้านด้วยสีเหลืองส้มหรือแดงจะช่วยส่งเสริมเรื่องบริวารและความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเงินและการงานได้อีกด้วยวันศุกร์แนะนำทาสีประตูรั้วหน้าบ้านด้วยสีขาวหรือดำจะช่วยส่งเสริมความสำเร็จในตำแหน่งหน้าที่การงานวันเสาร์แนะนำเลือกประตูรั้วด้วยสีชมพูส้มหรือแดงจะช่วยส่งเสริมด้านการงานและการเงินรวมถึงการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ด้วยลองน้อมนำไปปฏิบัติกันดูนะครับสำหรับเรื่องราวที่ได้นำมาเสนอก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านผู้บังเกิดจิตศรัทธาจากการได้ฟังเรื่องราวในวันนี้ และขอขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องเราทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับท่านผู้ฟังนะครับสาธุ